สวัสดีวันหยุดวันสงกรานต์วันหยุดยาว วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบมาเจอกับทุกท่าน พี่ป้าน้าอาเด็กเล็กเด็กโต สาวเฒ่าสาววัยละอ่อน นะครับ ก็รู้สึกว่าระยะนี้ ถึงจะเป็นวันหยุด แต่ก็กลับกลายเป็นว่านอนไม่ค่อยหลับ นอนน้อย แต่ก็นอนนะ <laughs> ช่วงนี้ก็หลับดึกดึกดื่นดื่นกันแทบทุกคืนนะ ก็อย่างว่าแล้วเนาะ สงกรานต์ 2-3 ปีมาแล้วก็ ท่องเที่ยวหรืออะไรก็ไม่เต็มที่นะ เป็นเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บ โควิดที่มันมาสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้ บางคนก็แปลกใจนะว่าบางที ใส่แมส แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ก็ล้างแล้วแต่ทำไมมันก็ยังเป็น นะ ก็ ท่านใดที่เที่ยวก็ ให้ระมัดระวังนะ ก็ทำได้ประมาณนี้แหละเนาะ เจ็บป่วยก็ดูแลรักษากันเอา ตอนนี้ก็ยังสลึมสลือเลยนอนไม่ค่อยได้หลับไปนอน ท่องเที่ยวไป หาคนโน้นหาคนนี้ ก็เลย พักผ่อนน้อยไปหน่อย แต่ก็รู้สึกดีได้พบปะเพื่อนฝูง ในโลกโซเชียล หลายๆคนหลายๆแบบ วันนี้ก็กะว่าจะร้องเพลงสักเพลงนะ ดูก่อนว่าจะร้องเพลงอะไรดี ตามันก็ไม่ค่อยเห็นนะ โอ้ยตาย ไม่ค่อยไหวเลยเนี่ย นี่แหละ ผลของการนอนน้อย แล้วมันเป็นยังไงล่ะ <laughs> เป็นหมีแพนด้ากันเลยทีเดียวเชียว <laughs> นะ วันนี้ก็ว่าจะร้องเพลงให้ฟังสักเพลง เข้ากับบรรยากาศนิดนึงแต่ไม่เร็วไม่เพลงเร็วนะ เพลงช้าๆหน่อย โอ้ต้องดูสิ เพลงนี้กันเนาะ มองส่งสายตามองฟ้าสีครีมสิ้นเดือนนั่งยิ้มเห็นเหล้าอาสินค้างเก่ายังไม่ให้ ทหารอากาศขาดเหล้าแล้วมึนจะบินขึ้นได้ยังไง ภารกิจทัพไทยยิ่งใหญ่เหลือล้น ยังอยู่ไม่ตายต้องอาศัยดีกรี เรื่องเมาไม่หนี งานไหนกินฟรีถึงไกลก็ไม่บน ทหารอากาศขาดเหล้าแล้วเพลียขาดเมียยังพอทน แต่แปลกที่คนซื้อเองไม่เคยเป็น ทับบกทัพเรือเมาหมด สลดเศร้าใจนักหนา สาเหตุที่ลูกทัพฟ้า เมาช้าเพราะโซดาไม่เย็น มองเห็นสาวๆเดินเดี่ยวเรื่องเที่ยวไม่ค่อยจำเป็น เห็นหน้าก็หาว่าเหม็น อยากเย็นก็เทเหล้ากิน มองส่งสายตามองฟ้าสีทองไม่เคยจองห้องขวดหนึ่งขวดสองรับรองหมดสิ้น ทหารอากาศขาดเหล้าแล้วเพลียขาดเมียเป็นอาจิน เรื่องเหล้าเคยกินเรื่องบินไม่เคยเสีย ทับบกทับเรือเมาหมด สลดเศร้าใจนักหนา สาเหตุที่ลูกทัพฟ้า เมาช้าเพราะโซดาไม่เย็น มองเห็นสาวๆเดินเดี่ยว เรื่องเที่ยวไม่ค่อยจำเป็น เห็นหน้าก็หาว่าเหม็น อยากเย็นก็เทเหล้ากิน มองส่งสายตามองฟ้าสีทอง ไม่เคยจองห้อง ขวดหนึ่งขวดสองรับรองหมดสิ้น ทหารอากาศขาดเหล้าแล้วเพลีย ขาดเมียเป็นอาจิน เรื่องเหล้าดื่มกินเรื่องบินไม่ใช่สี <laughs> ก็ไม่ทันนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนะ อย่านอนดึก พักผ่อนบ้าง ไม่งั้นมันจะเป็นอย่างผมนี่ เห็นไหม <laughs>